เตรียมตัวพี่น้อง จับเขาในเมืองอีกแล้วพี่น้องทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขทุกคนเนาะ พอกันอีกแล้วกับสองสาวลาวสะใภ้ยโสธร channel เนาะ คลิปนี้ก็จะขอ เว้านำแล้วก็ แต่งหน้าไปนำเด้อพี่น้อง เพราะว่า ตอนนี้กำลังสิเตรียมตัวเข้าไป หาตมเพิ่นเนาะ มาฮอดก็มาฮอดปุ๊บก็กินข้าวกินน้ำแล้วนี่ก็
ว่าได้ได้ตุ่มมันวันซื้อของ
กำลังสิไป
นี่มองอีแม่เสริมสวยมันแบบ
ว่า
บอกเลขของมันมันฝันสิบเจ็ดแล้ว
ฟันยังก่อนเจ็ดเจ็ด
สิบเจ็ดโอ้ยสิได้สอง
คือคือว่าเจ็ดสอง
เจ็ดสองบอก
บอกคำคือบอกว่าเจ็ดสอง
จ้า ฝันว่าวันฝันมาบอก
อ่า
ก็ซื้อแล้ว
ทักทายสวัสดีสำบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะ เป็นทางการอีกเทื่อนึงเนาะจ้ะพี่น้องเนาะคลิปนี้ตุ่มกะสิมา
คือบอกว่า คือเจ็ด อีแล้วไอ้ลืม
กำลังสิไป
โอ้ลืมจอบ
อ่า
ฝันหน้าว่าจะ บักพี่เหี่ยมันฝันสิบห้ามันออกที่หกลืมบอก
ไป ขอวีซ่า ครบรอบหนึ่งปีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ครบรอบหนึ่งปีแล้วเนาะไวคักพี่น้องเนาะ ก็คือเดือนนี้เป็นเดือนอ่าเพราะว่าที่จริง
บอกก็ซื้อมานั่งก็ได้ก็ใบขวดเลย
ที่จริงแล้วอ่ะ อัน
โอ้ยขวดอะไร
ครบกำหนด ต่อก็คือจะเป็นเดือนหน้าพี่น้องวันที่สามเดือนกุมภาเนาะแต่ว่า
ก็ยากกับพ่อยี่ดอนกับแม่
ช่วงนี้งานเฮามันว่างนะ พ่อบ้านก็ได้ชวนว่าเออเพราะว่า ต่อไหลก่อนประมาณสิบห้ามื้อเนาะ ก็เลย ชวนกันว่าเออมาเฮ็ดให้มันแล้วก่อนเพราะว่าปลายเดือนพ่อบ้านไปเฮ็ดอ่าทำงานตัดผมเนาะพี่น้อง มันก็สิอ่ากลางๆเดือนก็สิคนก็สิเงียบแหน่ก็สิประมาณปลายๆเดือนน่ะก็แบบ คนก็สิหลายจั่งซี้นะก็เลยว่าชวนกันว่าอั่นไปต่อวีซ่ากันก่อนจั่งซี้นะก็เลยต้องมานำกันเพราะมาก็มาถ่ายรูปครอบครัวเนาะหลายอย่างนี่เข้าไปก็สิไปขอไป อยู่อั่นอำเภออีกพี่น้องหลายอย่างพี่น้องเนาะ
นี่หรอก
<coughs> แล้วก็มีหลายๆคนที่บอกว่า อ่า ว่าจดทะเบียนสมรสแล้วสิบ่ได้เอ่อจดมีหลายคนเข้าใจผิดเนาะว่าจดทะเบียน แล้วก็สิแล้วเลยจั่งซี้บ่แม่นเด้อพี่น้องเนาะสำหรับพี่น้องที่ อันนี้คือมาเล่าให้กันฟังเด้อจ้าเด้อเล่าให้กันให้ให้ฟังเนาะสำหรับคนที่ยังบ่ทันได้จดทะเบียนสมรสเนาะก็สิยังบ่ทันได้รู้เนาะว่า หลังจากที่เราจดทะเบียนสมรสแล้วแล้วก็ทุกๆปีเนาะเราก็จะต้องไปอ่า มาต่อวีซ่าเนาะ แล้วก็ทุกๆสามเดือนเราต้องมารายงานตัวเด้พี่น้อง แต่ว่ารายงานตัวนี่บ่สำคัญ เรารายงานตัวนี่เราสามารถรายงานตัวหม้องใดก็ได้ แต่ว่าของตุ้มน่ะ เพราะว่าตุ้มมาแจ้งบ้านเลขที่หยังอยู่นี่เนาะ วีซ่าให้ให้เจ้าหน้าที่เพิ่นมาเบิ่งบ้านเบิ่งหยังอยู่นี่แล้วนะ ตุ้มก็เลยจะต้อง
หันน่ะตู้ก็เลยหา
มาขอวีซ่าอยู่ทางยโสเนาะ เพราะว่าอ่าถ้าอยู่กรุงเทพก็คือมันจะยุ่งยากอีกเนาะ มันสิได้ย้ายอีก มันสิหลายเรื่อง มันสิยากนะพี่น้อง ก็เลยว่าตัดสินใจว่าเออมาต่อยโสแล้วก็แล้วเลย ปกติแล้วอ่ากรุงเทพก็ต่อได้คือกันล่ะพี่น้อง แต่ว่าเราต้องเอ่อเฮ็ดเรื่องไปยื่นทางกรุงเทพอีก มันสิยุ่งยากเนาะ ก็เลยว่าเอามายโสนี่ล่ะง่ายๆเนาะ ปะขอแต่งตัวก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็แชร์ประสบการณ์เนาะว่าตุ้มไปอ่าขั้นตอนไปเอาหยังแหน่หยังแหน่ก็สิมาเว้าให้สู่พี่สู่น้องฟังเนาะ มื้อนี้สิถ่ายอ่าอ่าเรื่องเกี่ยวกับวีซ่าเนาะพี่น้อง ไปขอวีซ่าสมรสติดตามสามีหนึ่งปีเนาะพี่น้อง ขอแต่งตัวไปก่อนจ้ะ เดี๋ยว
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทาง เข้าไปเอาใบตมกับพี่น้อง อันนี้เส้นทางมุ่งเข้าไปตัวเมืองเนาะ ระหว่างสิไปอำเภอก็สิมาแวะตมก่อน ไปรถมอเตอร์ไซค์นี่เปิดแล้วตมยโสธรพ้อกันอีกแล้ว <laughs> ไป
จอดร่ม
จอดนี่ละจอดข้างบนตอนนี้ก็สิไปเอาใบรายละเอียดพี่น้อง เพราะว่าจำบ่ได้นะ ปีละเทื่อ ปีละเทื่อมาเอาใบนำเพิ่นไปเบิ่งว่าอันเขาสิใช้เอกสารอิหยังแหน่พี่น้องขอได้นะไปมามอเตอร์ไซค์พี่น้องไปเอกสารเพิ่นไปนำบ่ไปนำกันล่ะไปเขา
เดี๋ยวนะ
หยังมอเตอร์ไซค์กะ <laughs> ไปถอดหมวกออกไปเดี๋ยวมาเบิ่งพี่น้องไปเอาเอกสารเอาเอกสารในตมรายละเอียดว่าสิใช้เอกสารอิหยังแหน่พี่น้องเนาะก็จะขอถ่ายแค่นี้เนาะเพราะข้างในเราบ่สามารถถ่ายให้ทุกคนเบิ่งได้เนาะอันนี้คือด้านหน้าของตมยโสธรตอนนี้ก็
<coughs> ออกมาแล้วพี่น้อง เบิ่งเมืองรายการพี่น้องยาวเลย ต้องสิได้ไปอัน เอ่อ พุ่น หลายคักพี่น้อง สิได้เข้าไปเอาทรสองที่อำเภอแล้วก็สิไปถ่ายรูปเพราะว่ารูปบ้านรูปหยังถ่ายมาแล้วพี่น้องค่ะ ไปต่อ ถ่าย ภารกิจมื้อนี้ <laughs> ภารกิจ ไปต่อเขาตัวเมืองยโสพี่น้อง ไป ปลดล็อกให้แน่นี่ปลดบ่ได้
ทุกนิดหนึ่ง
ไป แม่บ่เห็น โอเค อันนี้คือรายการทั้งหมดพี่น้อง เดี๋ยวจะเข้าตัวเมืองยโส ไปอำเภอ ไป มามอเตอร์ไซค์มา นะ ไปกันต่อเดี๋ยวไปเจอกันที่ โอ้ยพอแล้วไหม เพราะว่าเดี๋ยวจะ เอ่อมาให้ทันประมาณบ่ายสาม มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิทันบ่เพราะว่าสิมาให้ทันประมาณบ่ายสามเขาเจ้า เอ่อเลิกการประมาณบ่ายสามพี่น้อง สิไปถ่ายรูปแล้วก็สิไปเอาเอ่อ ใบทรสองอยู่อำเภอแล้วก็ โอ้ยขับดีๆเนี่ย <laughs> จึกจักจึกจักอยู่ มันสิตกแล้ว แล้วก็ ไปทรสอง ถ่ายรูปเอกสาร สำเนาทะเบียนบ้านสำเนาเอ่อ ของของแฟนเอ่อของครอบครัวหลายอย่างพี่น้อง ยโส
ของวันบ่ ฮะ
ออกมาแล้ว
แล้วก็
ไปเอาก่อนเอาไป โทรศัพท์ กูจะเอาลูกก่อนกลับมาไป เอาลูกไปให้เขาก่อน
ลูกเมียก็ก่อนก็ได้ค่อยกลับไป เดี๋ยวเวลา ตัดผมขึ้นหลายเถอะโอ้ร้อยหนึ่งอะไปกิน เรียกบอกว่า ฮะ เรียกซอยนี้ ซอยต้นหนาวะ เดี๋ยวซอยนี้หรือซอยไหนวะ ฮะ ซอยนี้หรือซอยคุณ เพื่อน
โอ้ยจำไม่ได้
จำได้ปะ
จำได้ปะน่ะ
ต้องลงไปหนีเลยแต่ก็ งานอยู่ซอยพุ่น เพิ่นก็หูไปขี่แม่นเพิ่นบ่ งานอยู่ซอยไต่
ยโสธร
นี่แหละ
ไป รถมาข้างหลัง
นั่นก็ อาจจะซอยใต้วะ
ซอยไหน
ซอยทั้งใต้ ซอยนี่แม่นบ่วะ
ไป ตอนนี้สิไป มาชมวิว
นี่ก็
ไป พาเลาะซอยยโสธร
ถ้ามันซอยนี่
ยโสธร นี่นะสิแม่นั่น ไปอยู่ข้างขวามือเด้อ ร้านถ่ายรูป เอานั่นไปไหน นี่นี่นี่ร้านถ่ายรูป นี่เจอแล้วเอาคือร้านปิด เขาบ่ปิดบ่ปิด
คิดใส่เด้อดิ
ข้างนั้นปิด แล้วร้าน จะนั่งก็
ถ่ายรูปเพิ่นก็ถ่าย
เอ่อสิมาถ่ายรูปก่อนพี่น้อง นี่คือร้านถ่ายรูปที่ยโสธร
เอกสารคุณทั้งหมด
ค่ะ
ใช่เอกสารคุณทั้งหมด มันจำเอา บอกเขาเหมือนเดิมมัน
เขาเอกสารเอาไปถ่ายอยู่หม้องนึงแม่นติ เอกสารนั่น
อยู่ไส
เขาบ่ได้ถ่ายอยู่หม้องนี้เด้
พูดเลยเอกสารว่าไปถ่ายคนนี้คือเก่าตัว
เออเขาไปถ่ายคุณ
เออ
แต่ว่าถึงรูปข้างล่างอยู่นี้
โอ้ เอกสารก็ไปถ่ายพวกนี้ก็ไปเอาคนละสองถ่ายผมกลับกับเมา
เอออันนี้ สอง
เดี๋ยวของมันนี่คือ
เดี๋ยวสิเอารูปไปล้างพี่น้อง มันเรียง
เตียงที่ต้มงัวคน
โต๊ะเขาไว้
โอ้โห จับไว้
โต๊ะเขาเรียงเดี๋ยวเอารูปไปให้ต่อแล้วจะสิไปอำเภอพี่น้องโอ้หลายทีสถานที่มื้อนี้ ให้เขามาในเมืองยโส ไป ตอนนี้ตอนนั้นสิยัง ตอนนี้ก็อยู่ที่อำเภอพี่น้อง มาจับบัตรคิวสิไปขออันทรสอง ปรากฏว่าทรสอง และคิวที่สี่สิบสองเพิ่นบอกว่าต้องรอบ่าย เลยระหว่างที่อันนี้ก็ เพิ่นใหญ่เพิ่นบอกให้มาออกบ้องนี่บ่
นี่เลย
โอ้ทางลัด
ทางคุณ
บ่มันไกลโพดเอาหลอดปองเลยเฮา สิมาถ่ายเอกสารหาเอาเขาคือสิไปได้วะที่นี่
ได้เลยเนาะ
เอา ถ้าหลอดก็หลอดเนี่ย
ว่าง
<laughs> ว้าย ถ้าหลอดก็หลอดเอามันว่าหลอดนี่ <laughs> ทางลัด นี่จากไอ้ นี่ก็สิเป็นอำเภอเนาะพี่น้อง นี่ก็สิมาถ่ายเอกสารอยู่นี่ถ่ายเอกสารไว้ถ่า
ข้ามไหมล่ะ
คนหลาย ไป โอ้ ร้านเอกสารก็อยู่ข้างตัวอำเภอพี่น้อง
เขาขายจะชุดเหรอ
อย่างละสองชุด ก็คือจะถ่ายเอกสารอย่างละสองชุดพี่น้อง
ขายได้ขายเนี่ยกระจกตายหนีเลยบ่
นะ นี่ก็คือ เอกสาร สถานถ่ายเอกสารเนาะไป เดี๋ยวขอถ่ายเอกสารก่อนจ้า ตอนนี้ก็ ครบแล้ว ได้คอรสองมาแล้วไป มื้อนี้มันถือวันจันทร์เนาะก็เลยคิวหลายพี่น้อง ก็เลยคิวหลายนิดนึง ตอนนี้อยู่หน้าอำเภอ เดี๋ยวสิเดินทางไปเอารูปแล้วก็สิไปตมต่อพี่น้อง ไปตมต่อตมก็อยู่ทางกลับบ้านพอดี บรรยากาศ จากคนขายผักกิน ผักงามงาม
สิบบาทสิบบาทค่ะ
ผักก็งามงามอยู่หน้าอำเภอผักเพิ่นปลูกเอง
รักษาอย่าง
เพิ่น
เอาแม่พักให้พักสวนเท่านั้น
ผักไทย
เอาสวนค่ะสิบบาทสิบบาท นี่สวยนะ
<laughs> ยังสิไปต่ออยู่ค่ะ
กำละสิบบาทงาม
พักปลูกเองอยู่ตรงนั้น
ค่ะ
ที่ตรงหน้าค่ะ
ผักปลูก สิไปทางหน้าอยู่ค่ะ เพิ่นขายผักผักปลูกเอง เพิ่นเอาน้ำยังล่ะ
เอายังเอาน้ำยัง
เอาน้ำน้ำเพิ่นไงเพิ่นเอาน้ำ
พวกสไปน้ำแดงน้ำเขียวเช้าเย็นนุ่มเย็นโอเลี้ยงกาแฟ
เสียงบ่ค่อยดีสิกินหยังคะ
อ๋อก็ร้อนๆดิ
เอาเอากาแฟฮ้อนเอาโอวัลติน
โอ้ตินก็ได้ โอ้ตินก็ได้พี่
เอาหนูเอาโอวัลตินอุ่นเด้อค่ะ
โอนกินห้อนกับกาแฟห้อน
แม่นค่ะเพิ่นเพิ่นเอากาแฟเย็นบ่
ไปกาแฟผมบอกครับ
เพิ่นเอาโอวัลตินโอวัลตินเย็นหนูเอาไอ้โอวัลตินอุ่น
โอ้ตินเย็น
เอาอุ่นกับเย็น
มันก็เด็ด
อืม
ค่ะ เพิ่น ฝากรถน้ำเพิ่นไว้ <laughs> อุดหนุน ไป นี่เพิ่นขายอยู่หน้าอำเภอ
เป็นลัดคิว เสียงดีครับเลย
บรรยากาศอยู่หน้าอำเภอพี่น้อง
ผู้ซอย ผู้ซอยเพิ่นสะเดา
เสียงบ่ค่อยดีพี่น้องว่าอากาศ
ไปหมอลำ
อากาศแบบ มีไอพอแพ้อากาศ นะ
อยู่ทางรถเพิ่นนี่ อืม
ไป เดี๋ยว สั่งกาแฟเดี๋ยวไปต่อ